สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello dear friend, everyone is very happy นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาผัดนะคะ มาผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่าค่ะผัดพริกฉ่านะคะ ใส่ไก่ใส่ใบยี่หร่านี่นะคะ อันนี้คือใบยี่หร่านะคะ นี่ค่ะใส่ใบยี่หร่านะคะ ผัดฉ่าไก่ ผัดฉ่าไก่ใส่ใบยี่หร่านี่ค่ะไอ้นี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะที่เราใส่ไก่นะคะ เราต้องเอาไปต้มนะคะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเราเอาไปต้มก่อนจะไม่ให้เหม็นคาวนะคะ นี่นะคะ ผักนะคะ เรามีบักเขือยาวนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ มีกระชายนะคะ แล้วก็มีนะคะ ลูกผักชีเอกใบมะกรูดนะคะ แล้วก็นี่ก็เรียกนะคะพริกไทยพริกไทยสดนะคะพริกไทยนะคะเม็ดพริกไทยนะคะค่ะก็มีพริกยาวนะคะ แล้วก็พริกตำแล้วนะคะ เราก็เอามาปรุงนะคะ เอามาปรุงให้เรียบร้อยใส่เครื่องแกงอะไรเรียบร้อยไปในนี้นะคะ เราไม่ต้องมาปรุงหลายเที่ยวนะคะ อันนี้มาทำกันเลยได้เลยนะคะ เรามาเปิดฝาเลยเปิดนะคะ เปิดเตาแก๊สเลยนะคะค่ะเปิดเตาแก๊สนะคะ เราก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ น้ำมันค่ะให้เดือดเดือดร้อนแล้วก็เราก็ใส่พริกไปนะคะ ใส่พริกไปนะคะ มีทุกอย่างในนี้นะคะ นี่นะคะ ไปนี่ด้วยแล้วก็นี่นะคะ ลูกพริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็นี่ใบมะกรูดนะคะ ซอยให้เป็นเล็กๆเล็กๆนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะเราก็ใส่ไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในพริกแกงนะคะ เราไม่ต้องมาปรุงหลายเที่ยวนะคะ อันนี้เราก็จะใส่พริกแกงไปเลยนะคะค่ะพริกแกงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปในนี้เลยนะคะ ใส่พอๆไปหมดเลยไม่ต้องเสียเวลานะคะ นี่นะคะใส่ลงไปในนี้เลย ใส่ไปนะคะ แล้วคนให้เขากรอบนะคะใส่เป็นแบบนี้นะคะ เราจะใส่รวมทีเดียวนะคะ เรียกว่าผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่าไก่นะคะ มีใบนะคะ เราก็จะใช้ใบยี่หร่าไม่ใช่ใบกะเพรานะคะ นี่คือใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่านะคะเราก็หยอดน้ำตาลไปก่อนข้างนี้นะคะจะได้ไม่กระเด็นนี่ค่ะเราก็เปิดไฟอ่อนหน่อยนะคะไฟมันจะแรงไปนะคะ ให้เหลืองๆแล้วเราก็ใส่ไก่นะคะ ไก่นี้นะคะ เราไปลวกไว้ก่อนนะคะ ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่ไปนะคะ มันก็จะไม่พอดีนะคะ เดี๋ยวเปิดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอาไปลวกน้ำก่อนนะต้มน้ำแล้วก็ลวกเลยนะคะ มันจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ จะได้ไม่มีคาวนะคะพอเสร็จแล้วเราเอานี่ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ เหยาะน้ำไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขากลมกล่อมนะคะ กลมกล่อมนะคะ ให้เขาเดือดนะคะ นี่ค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ เปิดหรี่ไฟหรี่ไฟไปใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราใส่นี่ก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ลงไปนะคะ ลงไปนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะพริกไทยอ่อนนะคะ ลงไปในนี้นะคะใส่ให้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ ให้เดือดนะคะให้เข้าที่กันเนื้อนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่กระชาย ใส่กระชายไปก่อนที่เอาไว้ที่หลังนะคะ เรียกว่าสมุนไพรนะคะ นี่สมุนไพรครบเลยนะคะ ครบเลยค่ะ มีทั้งข่ามีทั้ง มะเขือนะคะพริกแกงตะไคร้ที่ตำไปมีหมดทุกอย่างนะคะ เราเป็นบ้านที่น้องเยอะก็ต้องใส่รวมๆกันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพริกเราใส่ตามที่หลัง ที่เรียกผัดสมุนไพรนะคะผัดฉ่าสมุนไพรนะคะ ผัดฉ่าไก่สมุนไพรนะคะ เติมน้ำไปนะคะเติมน้ำปลานะคะ นี่นะคะจะมีรสอร่อยมากนะคะ ค่ะรอให้ไฟเขาเดือดนะคะผัดตัวไปในนี้นะคะ นี่สักพักหนึ่งนะคะให้เนื้อเขาเข้าที่ก่อนนะคะ แล้วเราปรุงรสด้วยนี่นะคะน้ำมันนะคะหอยนะคะนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เขามีรสชาติอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะแค่น้ำตาลทราย แล้วเราก็ใส่ด้วยพริกหยาบ พริกนะคะ เพื่อปกหน้านะคะให้มีรสชาติดีสวย สีสันมีสีสันนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมเลยแหละค่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ คล้ายจะเป็นแกงป่าแต่ไม่ใช่นะคะ เพิ่มน้ำตาลหน่อยนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหนึ่ง พอแล้วค่ะ ครอบครัวใหญ่ก็ต้องทำเยอะๆแบ่งสรรปันส่วนกันไปนะคะแต่ละบ้าน แล้วเราก็ใส่นี้นะคะจบนี่คือนะคะใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่าใส่ใบยี่หร่าลงไปนะคะ แล้วกากก่อนนะคะให้คั่วเสร็จแล้วเหลือใส่อีกครกหนึ่งนะคะ ใส่ใบยี่หร่าด้วย นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ทับอีกทีหนึ่งนะคะ ใบยี่หร่านะคะใส่ทับอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ ผัดฉ่าไก่สมุนไพรนะคะ ผัดฉ่าไก่สมุนไพรนะคะ จะมีผักพวกผักสมุนไพรหมดเลยนะคะมีครบวิตามินหมดเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะของเรานะคะ ผัดฉ่าไก่สมุนไพรค่ะเอาแล้วเตรียมใส่จานเลยนะคะ ใส่จานเอาไว้นะคะก็จะปิดแก๊สก่อนนะคะเดี๋ยวจะลืม ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ผัดฉ่าไก่สมุนไพรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆนะคะมานำเสนอนะคะ นี่นะคะ กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมมาก นะคะเราใส่ใบยี่หร่าไว้เลยเยอะๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะไก่ นี่เป็นผัดฉ่าไก่สมุนไพรนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ กระทะนี้ยังมีอีกนะคะเดี๋ยวจะแบ่งกันนะคะ ผัดฉ่าไก่สมุนไพรนะคะเพื่อสุขภาพและร่างกายนะคะแข็งแรงนะคะก็มีครบคุณค่าเลยนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บ๊ายบายค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ